สวัสดีเพื่อนๆทุกคนมีข่าวดีมาบอกลิเวอร์พูลชนะอุทธรณ์ใบแดงแม็กอลิสเตอร์สามารถช่วยลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ถ้า แม็กอลิสเตอร์เนี่ยลงในวันเสาร์นี้เขาจะเป็นกองกลางตัวรุก เล่น box to box ได้เลยเป็นตัวที่ช่วยประสานงานกับกองหน้าแล้วก็ตัวปีกด้านซ้ายทำให้มิติการบุกของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นมีการบุกที่มีหลากหลายทำให้กองหลังของทีมนิวคาสเซิลอาจจะตามไม่ทันแล้วก็มี dominikszoboszlai ด้วยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเช่นกัน การครองบอลนี่เยี่ยมมาก สามารถพาบอลไปข้างหน้าแล้วก็ยิงประตูได้ในระยะไกลได้มีความสามารถในการเลี้ยงบอลดีคู่ต่อสู้แย่งบอลจากเขายากมากเพราะว่าเขามีสปีดต้นที่เร็วแล้วก็การครองบอลที่เหนียวแน่น wataruendo เป็นมิดฟิลด์กองกลางตัวรับตัวใหม่ที่ลิเวอร์พูลซื้อมานะคะเป็น มิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นย้ายมาจาก VfB สตุตการ์ทจากเยอรมันค่าตัวมา16ล้านปอนด์ซื้อมาเพื่อใช้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับก่อนถึงกองหลังทักษะการครองบอลของเขาเกมแรกที่เจอกับปอร์ตสมัธถือว่ามีความนิ่งการเข้าสกัดก็สกัดเข้าจังหวะได้ดี อ่านเกมขาด เล่นเกมเล่นบอลง่าย luisdiaz ที่มีข่าวว่าเจ็บนะตอนนี้ ไม่เจ็บแล้วนะคะมีรูปที่เขาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แสดงว่าเขาไม่เจ็บมากสามารถลงช่วยทีมลิเวอร์พูลที่เจอกับนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ได้เลย ส่วนเทรนต์อาร์โนที่มีข่าวว่าเจ็บที่ข้อเท้านะตอนนี้ หายแล้วก็สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเสาร์นี้เทรนต์อาร์โนก็น่าจะช่วยลิเวอร์พูลลงแข่งกันได้ ถ้าเทรนต์อาร์โน top form การส่งบอลหรือการ cross บอลของเขาความแม่นยำที่ส่งไปแดนหน้าให้กองหน้าของลิเวอร์พูลเข้าทำประตูได้เนี่ยก็จะทำให้นิวคาสเซิลกองหลังเขามีความลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะขอให้เทรนต์อาร์โน top form นะคะ ถ้าโคนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก็คาดว่าอาจจะบาดเจ็บ หรือไม่ก็ไม่สบายเพราะฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปน่าจะมีกองหลังเซนเตอร์แบ็ก ที่มาแทนโคนาเต้คิดว่าน่าจะเป็นโจเอลมาติสเพราะว่าโจเอลมาติสเนี่ยเล่นคู่กับ ฟันไดได้ดี นะคะ โจเอล มาติปก็เป็นเซนเตอร์แบ็กคนหนึ่งที่มีทักษะการครองบอลดี ชอบเลี้ยงบอลไปข้างหน้า บางครั้งก็เลี้ยงไปแดนหน้าทำประตูได้ แต่บางครั้งข้อเสียของเขาก็คือ ถ้าเกิดเขาเลี้ยงบอลไปแดนหน้าแล้วเขาเสียบอล คู่ต่อสู้ก็จะโยนคอสบอลไปแดนหลังของลิเวอร์พูลทำให้โจเอล มาติปลงไม่ทัน เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นจุดบอด ผลเสียของการที่เขาขึ้นมาทำเกมรุก เมื่อผ่านเกมไป 2 นัดแล้วทีมลิเวอร์พูลของเราอยู่อันดับ 5 นะคะ นี่คือตาราง premierleague ล่าสุดที่แข่งไป 2 เกมนะคะ จ่าฝูงเป็นไบรตันอยู่ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 5 นะคะ อันดับ 6 ก็เป็นสเปอร์ อันดับ 10 คือนอตติงแฮมฟอเรสต์ ช่วงล่างตั้งแต่ 11 ถึง 20 นะ 11 คือคริสตัลพาเลซแมนยูอยู่อันดับ 12 นะคะ อันดับ 15 คือเชลซี หลังจากนั้นช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อันดับที่ 20 ก็คือเอเวอร์ตันนะคะ แต่ว่ามันแค่ 2 เกมเท่านั้น ยังอีกตั้งหลายเกมนะคะ